สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็กลับมาพบกันในเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะคะ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยจะมีวิธีการหาแบบไหนหรือมีสูตรการหาแบบไหนนะคะ ก็คืออย่างที่ครูบอกไปในชั่วโมงก่อนนะคะว่าเราจะต้องนำความรู้ที่เราเรียนในชั่วโมงที่แล้วมาช่วยในการหานั่นเองนะคะ ก็คือให้สังเกตจากลูกบาศก์นะคะ ให้สังเกตจากลูกบาศก์ที่ ภาพเขากำหนดมาให้นะคะ ว่ามีความกว้างเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ความสูงเท่าไหร่นั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ ความรู้เดิมก็คือให้สังเกตตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูภาพสามมิติด้านขวามือ ให้ดูภาพสองมิติด้านซ้ายมือก่อนนะคะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรูปสองมิตินะคะ ก็คือพูดง่ายๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งรูปเนี่ย จะมี นะคะ ด้านยาวกับด้านกว้างอยู่นะคะ ด้านยาวนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า ด้านยาวนะคะก็ตามชื่อเลย ด้านไหนคือด้านยาว ด้านยาวก็คือด้านที่มีความยาวมากกว่านั่นเอง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะมีด้านที่ยาวและก็ด้านที่สั้นกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นด้านที่ยาวนะคะก็เรียกตามชื่อเลย เขาก็จะเรียกว่าด้านด้านยาวนั่นเอง ส่วนที่ด้านที่สั้นกว่านี้นะคะ ด้านที่สั้นกว่านี้ทั้งซ้ายและขวาเลย เขาจะเรียกว่าด้านกว้างนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องของการปริการหาปริมาตรนะคะ ก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเขาเรียกว่าความสูง ความสูงคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าอ่ะสมมุติว่า อ่ะลังนมก็ได้นะคะ หรือลังของอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง นักเรียนลองมองใกล้ๆตัว ว่ามีลังอะไรไหมที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนสังเกตดูนะคะอ่ะ อย่างที่ภาพทางขวามือของครูนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆผืนผ้าเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็นรูปทรงที่เป็นสามมิติเห็นไหมคะนักเรียน เขาก็จะมีด้านที่ถ้าเกิดเรามองภาพด้านหน้าตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีความยาว แล้วก็มี เส้นที่สั้น เส้นที่ยาวใช่ไหมคะ แต่แล้วก็มีทางด้านนี้อีกเส้นหนึ่งด้วย ก็คือมีเส้นนี้นะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วสิ่งที่เพิ่มมานะคะ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือความสูงที่อยู่ด้านข้างนั่นเอง นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ความสูงเขาจะวัดจากอะไร ความสูงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวัดจากฐานขึ้นไปใช่ไหมคะ ฐานคืออะไร สมมุติว่าเราเนี่ย วัดความสูงตัวเองก็ได้นะคะ วัดความสูงตัวเองเนี่ยเราก็จะต้องวัดจาก พื้นใช่ไหมคะ เราจะต้องวัดจากพื้นสู่ตรงศีรษะเราใช่ไหมลูก ดังนั้นแสดงว่าการวัดความสูงเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากฐานข้างล่างสุดนะคะ วัดขึ้นไปถึงสูงสุดนั่นเอง เขาจึงเรียกว่าความสูงนั่นเอง และไอ้ความกว้างความยาวนี่ล่ะมันอยู่ตรงไหนนะคะ ความกว้างความยาวดูได้หลายที่ แต่ส่วนใหญ่เขาจะกำหนดให้เราดูทาง ตรงพื้นฐานนั่นเอง ฐานก็คือสิ่งที่อยู่ล่างสุด ถ้าเกิดเรามองภาพนี้นะคะ เต็มๆนะคะ มองภาพนี้นะคะ ให้นักเรียนลองมองที่กล่องตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนมีนะ อ่ะหรือให้พิจารณาภาพทางซ้ายมือประกอบไปด้วย ในรูปทางขวามือเนี่ยจะมีพื้นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่ครูบอกไปว่าด้านที่ยาวกว่านะคะ ก็จะเรียกว่าด้านยาวนะคะ ด้านยาว ส่วนที่อยู่ด้านนี้ให้เรียกว่าด้านกว้างนะคะ ด้านกว้าง ส่วนด้านนี้ให้เรียกว่าความสูงนั่นเองนะคะ ก็จะได้ ความยาวความกว้างแล้วก็ความสูงขึ้นมานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาลองดูภาพให้เห็นชัดยิ่งกว่าเดิมนะคะอ่ะรูปนี้เขากำหนดมาให้แล้วว่าด้านนี้มีความยาวสี่เซนติเมตรและด้านนี้มีความยาวเท่ากับสามเซนติเมตรและด้านนี้มีความยาวเท่ากับสองเซนติเมตร อ่ะตรงนี้เขากำหนดหน่วยมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือเซนติเมตรแสดงว่ากล่องหนึ่งเนี่ยค่ะกล่องลูกบาศก์หนึ่งกล่องเนี่ยค่ะจะแทนอะไรนะลืมไปยังเมื่อวานเราเพิ่งจะเรียนไป หนึ่งกล่องก็แทนหนึ่งลูกบาศก์เซนใช่ไหมจำได้ไหมหนึ่งลูกบาศก์เซนดังนั้นแนวนอนมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ดังนั้น แนวนอนเนี่ยก็เลยแทนสี่เซนติเมตรนั่นเองนะคะสี่เซนติเมตรหรือพูดง่ายๆก็คือมีอยู่สี่กล่องนะคะด้านข้างมี หนึ่ง สอง สามนั่นเองนะคะและตรงนี้ด้านนี้นะคะ ชั้นแรกเห็นไหมชั้นแรกมีเราเขียนไว้หมดแล้วแล้วความสูงความสูงก็คือวัดจากฐานสู่ความสู่ยอดนะคะก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้นั่นเองนะคะซึ่งในข้อนี้มีความสูงเท่ากับสองชั้นเห็นไหมคะก็คือสองเซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถตอบตรงนี้ได้อย่างเอ่ย อ่าอย่างที่ครูบอกไปสองเซนติเมตรแทนอะไรแน่นอนคะ แทนความสูงนั่นเองทีนี้เรามาพิจารณาว่าสี่หรือสามนะที่จะเป็นความกว้าง อย่างที่ครูบอกไปว่า ด้านยาวก็ตามชื่อเลยอันไหนยาวสุดก็ต้องเป็นด้านยาว ด้านไหนที่สั้นกว่าก็ให้ตอบเป็นด้านกว้างนะคะอ่ะทีนี้แสดงว่าด้านกว้างของเราตอบสามเซนติเมตรนั่นเองนะคะและความยาวสี่เซนติเมตรนั่นเองและความสูงคือสองเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อต่อไป รูปนี้ไม่ได้ให้หน่วยมาไม่ได้บอกว่ายาวเท่าไหร่ นะคะแสดงว่าหน่วยในข้อนี้นะคะ ให้เราเขียนหรือตอบเป็น หน่วยนั่นเองเช่นหนึ่งลูกบาศก์หน่วยสองลูกบาศก์หน่วยหรือสามลูกบาศก์หน่วยนั่นเองแต่ว่าอันนี้เขายังไม่ได้ถามว่ามันกี่ลูกบาศก์ใช่ไหมคะเขาแค่อยากรู้ว่าความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นั่นเองดังนั้นพอเวลาเรานับก็นับเหมือนเดิมเลยค่ะให้นับจากฐานฐานด้านหน้าเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะมีทั้งหมดห้าลูกใช่ไหมคะมีทั้งหมดห้าลูกเราก็จะเขียนได้ว่าห้า หน่วยนั่นเอง ห้าหน่วยนะคะส่วนด้านนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะได้ห้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้ก็เขียนว่าห้าหน่วยนั่นเองนะคะ แล้วความสูง ความสูงก็คือชั้นนั่นแหละค่ะชั้นถ้าเราพูดกันง่ายๆมันมีทั้งหมดกี่ชั้นคะมีความสูงหมดกี่ชั้น ก็คือมี หนึ่งแล้วก็สองนั่นเองแสดงว่าความสูงของเราคือเท่าไหร่ ความสูงของเราคือสองหน่วยนั่นเองนะคะอ่าดังนั้น ความกว้างความยาวเท่าไหร่ล่ะในเมื่อเขาเท่ากัน ดังนั้นเมื่อเท่ากันเราก็เขียนตรงนี้ว่าห้าเท่ากันนั่นเองนะคะเข้าใจไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้เป็นหกนะคะถ้าตรงถ้าสมมุตินะถ้าตรงนี้เป็นหก ถ้าตรงนี้เป็นหกนะคะสมมุตินะคะตรงความยาวนะคะก็จะต้องตอบว่าหกนั่นเอง นะคะแต่ข้อนี้เขามีความยาวและความกว้างเท่ากันดังนั้นเราก็จะตอบว่าความกว้างห้าหน่วย แล้วก็ความยาวห้าหน่วยแล้วก็ความสูงสองหน่วยนั่นเองนะคะอ่านักเรียนพอเข้าใจเรื่อง ความกว้างความยาวความสูงหรือยังเอ่ย อ่าพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยนะคะปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะอ่ะ มาเริ่มจากการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันก่อนนะคะให้เป็นรูปนี้มานะคะให้เป็นรูปนี้มาดังนั้นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนั่นเองนะคะความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ทีนี้ เขาบอกว่าหรือเขียนย่อได้ว่าปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงก็แค่เอาคำว่าอะไรออกแค่นั้นเองลูก เอาคำว่าความออกแค่นั้นเองนะคะความกว้างความยาวคูณความสูงก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะคะอ่ะข้อนี้จากรูปนะคะปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับสามคูณสี่คูณสอง สามคูณสี่คูณสองมาจากไหน แสดงว่าสามเนี่ยคืออะไรคะ สามก็คือความกว้าง นั่นเองสามมาจากความกว้างอ่ะก่อนอื่นที่เราจะมาดูนะคะ เรามาดูที่รูปก่อน รูปนี้นะคะอย่างที่ครูบอกไปวิธีการนับนับอย่างไรนับที่แถวล่างก่อนเลยด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าด้านนี้มีความยาวเท่ากับสี่ ด้านนี้ล่ะคะหนึ่ง สอง สามอ่ะด้านนี้มีความยาวเท่ากับสามและความสูงเท่าไหร่คะลูก ความสูงเท่ากับ หนึ่งแล้วก็สองนั่นเอง ดังนั้นเรามาดูที่เขาแทนตรงนี้ถูกไหมความกว้างเท่ากับสามถูกต้อง แล้วก็ความยาวเท่ากับสี่ถูกต้องแล้วก็ความสูงเท่ากับสองถูกต้องดังนั้นเมื่อเราแทนค่าตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้นักเรียนนะคะเอาสามมาคูณกับสี่แล้วก็คูณกับสองนั่นเองนะคะ สามคูณสี่เป็นเท่าไหร่ สาม สี่เป็นสิบสองใช่ไหมคะสามคูณสี่เป็นสิบสอง สิบสองคูณสองเป็น เท่าไหร่คะยี่สิบสี่นั่นเอง และก็ข้อนี้นะคะเขาไม่ได้ให้หน่วยมาใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เลยตอบว่าลูกบาศก์หน่วยนั่นเองแต่ถ้าเกิดโจทย์เขากำหนดมาให้เป็นซม เราก็ค่อยตอบว่าลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะแต่ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดหน่วยมาให้ดังนั้นเราก็เลยตอบว่ายี่สิบสี่ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองนะคะ อ่ะไปดูข้อต่อไปนะคะปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะพิจารณาการหาปริมาตรสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะคะอ่ะรูปนี้เขากำหนดมาให้ ว่าหนึ่งลูกนะคะหนึ่งลูกแทนหนึ่งเมตรนะคะหนึ่งลูกแทนหนึ่งเมตรแสดงว่าข้อนี้พอเวลาตอบนะคะเราต้องตอบหน่วยเป็นเมตรนั่นเองหรือลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะอ่ะมาพิจารณาทีละหนึ่งอันเลยเรามาดูที่รูปก่อนแนวนอนนะคะแนวนี้ เรามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแสดงว่าด้านนี้ของเรานะคะยาวหกอะไรคะ ยาวหกเมตรนั่นเองนะคะยาวหกเมตรด้านข้างของเรามีหนึ่ง สองแสดงว่าด้านข้างของเรายาวสองเมตรนั่นเองนะคะยาวสองเมตรและด้านนี้ค่ะด้านบนสู่ด้านล่าง มีทั้งหมด หนึ่ง สอง แล้วก็สามนั่นเอง แสดงว่าด้านนี้ยาวสามเมตรนั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้ทั้งสามค่าออกมาแล้ว ทั้งความยาวความกว้างแล้วก็ความสูงนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาแทนค่านะคะ อย่างอ่ะเห็นไหมคะเขาบอกว่าความกว้างเท่ากับสองเมตร ความยาวเท่ากับหกเมตร แล้วก็ความสูงเท่ากับสามเมตรนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาจากรูปปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะเท่ากับ อ่ะความกว้างคือเท่าไหร่คะ ความกว้างคือสองคูณด้วยหกก็คือความยาวและคูณด้วยสามก็คือความสูงนั่นเอง ก็จะได้เท่ากับสามสิบหกลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าหน่วยเขากำหนดให้เป็นอะไรก็ให้เราตอบตามนั้น ถ้ากำหนดมาเป็นเซนติเมตรเราก็ตอบว่าลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้ากำหนดมาเป็นเมตรก็ให้ตอบว่าลูกบาศก์เมตรนั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เลยนะคะ ให้แต่ตัวเลขมา หรือให้รูปอย่างเดียว ให้เราตอบว่าลูกบาศก์หน่วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีปริมาตรสามสิบหกลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะก็ จบการนำเสนอให้นักเรียนดูแบบเท่านี้นะคะ ก็อย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าการนับเนี่ยให้หนูนับจากรูปที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ นับไปทีละด้าน ด้านนี้มีความยาวเท่าไหร่ หนูก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนูก็เขียนไว้นะคะ แล้วก็มาด้านข้างนับได้กี่รูป หนูก็เขียนไว้นะคะ แล้วด้านสูงขึ้นมาข้างบนเนี้ย มีเท่าไหร่ หนูก็เขียนไว้ หรือบางรูปเขาอาจจะกำหนดมาให้แล้วก็ได้นะคะ ให้หนูตอบว่าความกว้างคืออะไร ความยาวคืออะไร ความสูงคืออะไรนั่นเองนะคะ หนูต้องแยกให้ออกระหว่างความกว้างกับความยาวนะคะ ความยาวก็ตามชื่อเลย ด้านไหนที่ยาวที่สุดก็คือด้านยาวนะคะ ด้านที่สั้นกว่าก็คือด้านกว้างนั่นเองนะคะ ส่วนความสูงจากพื้นสู่ยอด อยู่ขอโทษค่ะ จากพื้นสู่บนสุดนั้นให้เรียกว่าความสูงนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ขอสรุปให้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ อ่ะวันนี้สวัสดีค่ะ